สวัสดีค่ะเอาไม่ดีกว่า สวัสดีค่ะ น้ำขิงค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินอะไรก็ไม่รู้นะคะ น้ำขิงเห็นในเซเว่นนะคะ น้ำขิงไม่เคยกินมาก่อนเลย มันน่าจะเป็นลูกอมรสชานมไข่มุกนะคะ อืม เราเกิดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันเลยนะคะ อืม วิ่งกินชานมไข่มุก <laughs> อืมกลิ่นชานมไข่มุกหอมมาก อืมหอมมาก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อืมรสชาติก็เหมือนชานมไข่มุกนะคะ แต่พอกินมาคำแรกมันรู้สึกเหมือนกับชาเขียวนะคะ นี่น้ำขิงเจอไข่มุกด้วย แต่มันเป็นแบบแบบนี้ เห็นไหมอ่ะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบมันเยลลี่ อืม มันก็เหมือนเยลลี่นะคะ เป็นตัว เป็นเหมือนไข่มุกนะคะ แต่มันเป็นแบบเยลลี่นะคะ อร่อยมากค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะน้ำขิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำขิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย